สร้างคุณค่าให้กับชุมชนจากสิ่งที่ทุกคนมองว่าไร้ค่าครับผมชื่อนายสมส่วนบูรณพงศ์ครับเดิมนั้นเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยกุลามอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี เป็นบุคคลซึ่งทำคุณประโยชน์จากชุมชนโดยดำเนินการและริเริ่มพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวขนาดใหญ่ของประเทศไทยคือแหล่งโบราณคดีบ้านโป่งมะนาว เพราะฉะนั้นพื้นฐานก็มาจากภาคชุมชนโดยตรงตำแหน่งที่อยู่ในขณะนี้ที่สามารถที่จะสร้างคุณค่าให้กับประชาชนได้ก็คือหลักๆก็คือเป็นคณะกรรมการกองป้องกันปราบปรามการทุจริตแห่งชาติแล้วก็ เป็นนายกสมาคมองค์กรจิตอาสาภาคประชาสังคมจังหวัดลพบุรีแล้วก็โค้ชสตรองจิตพอเพียงต้านการทุจริตจังหวัดลพบุรียังมีตำแหน่งอีกเยอะๆเลยครับวันนี้ยินดีที่จะมาแลกเปลี่ยนความรู้กับน้องซีกับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับโดยเฉพาะในเรื่อง เชง ในการที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆจากสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้เราเห็นว่า จาก คลิปที่เราให้ท่านชมในคลิปแรกนะครับเราจะพบว่าถ้าเราเป็นไทยเฉยกันทุกคนนั้นจะเห็นว่าประสบการณ์ของเราเองประเทศไทยเราในขณะนี้มีเรื่องมากมายนักที่เราพวกเราต้องช่วยกัน ในขณะนี้ประเทศไทยของเรานั้นเราต้องยอมรับว่าล้าหลังมากเลยในการที่จะพัฒนาต่างๆจากการไปท่องเที่ยวหลายประเทศทั่วโลกเลยครับที่ผมไปทั้งทวีปยุโรปแล้วก็เอเชียไปหมดแล้วว่าแน่ๆเราก็ยังไม่สามารถที่จะตามได้ทันครับก็เพราะฉะนั้นเราจะต้องติดตามแล้วก็ไปให้ทันเขา สำหรับรายการนี้ผมบอกได้คำเดียวว่าเป็นรายการที่มีคุณค่าจริงๆครับมีความภาคภูมิใจจริงๆในการที่จะร่วม ในรายการคุณภาพ ชีวิตดีที่บ้านฉันนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราเป็นจิตอาสาเราเห็นว่าประชาชนทั้งประเทศเขารับชมแล้วก็มีการออกอากาศในช่องทางต่างๆแต่วันนี้เราจะมาตอบโจทย์กันสร้างกระบวนการแนวความคิดในการป้องนำปราบเพื่อสร้างสังคมสุจริตโดยการคิดแบบนอกกรอบหน่อยนะครับแต่ว่านอกกรอบนั้นอยู่ภายใต้กฎหมาย คราวนี้ สถานการณ์ประเทศไทยเราในขณะนี้เราจะพบว่า เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับน้องซีถ้าเรายังอยู่แบบเก่าเนี่ยเราจะพบว่าประเทศไทยล้าหลังเราดูจากผลค่า คะแนนในด้านการศึกษาเร็วๆนี้มีการแถลงออกมาว่าค่าคะแนนทางการศึกษาที่เขาเรียกว่า พิซซ่าของไทยก็อยู่อันดับหลังท้ายเลยครับในอาเซียน แล้วก็คะแนนต่างๆในการวัดลำดับของประเทศนั้นตามเขาไม่ทันถ้าเรายังอยู่ที่เดิมยังมีการคดโกงต่างๆซึ่งอันนี้เป็นคลิปไทยเฉยนี้เราจะเห็นแล้วว่าการที่เราจะนำพาประเทศนั้นสำคัญมากนะครับผู้นำประเทศจะต้องเอาจริงเอาจังจากในภาพนี้เราจะเห็นคลิปเร็วๆนี้ที่เวียดนามจริงๆเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยที่สุดของประเทศมีการฉ้อราษฎร์บังหลวงคดโกงรวมทั้ง ข้าราชการที่รับสินบนถูกประหารชีวิตครับเพราะฉะนั้นที่เวียดนามตอนนี้เป็นข่าวดังครับเมื่อ4 วันที่ผ่านมาเราดูเขาประหารชีวิตเลย ไม่ใช่ว่า ทำความผิดแล้วก็หนีไปอยู่ดีๆก็กลับมาแล้วก็มาควบคุมประเทศอีกอันนี้ ไม่เป็นธรรมกับคนไทยอีกประเทศหนึ่งนะครับเราจะเห็นที่ญี่ปุ่นครับเมื่อมีเรื่องอื้อฉาวนะครับนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีเขาลาออกเลย เขาแสดง สปิริตนะครับอีกประเทศหนึ่งเราให้ดูว่าเกาหลีใต้นั้นก็จำคุกตลอดชีวิตเลยถ้าคนของเขาเนี่ยทำความผิดเพราะฉะนั้นการเอาจริงเอาจังกับการ ทุจริตคอร์รัปชันนั้นเป็น นโยบายภาครัฐผมเองอยากให้ภาครัฐเอาจริงเอาจังขณะนี้เรามองเห็นเลยว่ามันเหมือนมะเร็งร้าย นะครับเกิดขึ้นพื้นที่ของประเทศไทยเราจะให้ ท่านผู้ชมครับรับชมคลิปจากคุณวิกรมสั้นๆครับ
มันเหมือนกับมะเร็งขั้นสุดท้าย ของคนแล้วนะ เพราะว่ามันไม่มีที่ไหนในประเทศไทยไม่มีคอร์รัปชันกฎหมายผู้นำก็แค่สองอย่างประเทศไทยจะเปลี่ยน ประเทศไทยจะเปลี่ยนเราต้องมีความคิดที่อย่าโกงความจริงอย่าหลอกตัวเอง นะต้องเอาเป้าหมายของประเทศและสังคมเป็นหลักถ้าประเทศไทยไม่มีคอร์รัปชันไม่มีเรื่องโกงกินเนี่ย ประเทศไทยจะเจริญกว่านี้อีกหลายเท่าเลยทีเดียว